สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะมีชื่อว่า Buzzbreak นะครับก็เป็นแอปเปิดมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันมีปัญหาช่วงนึงนะที่มันถอนเงินไม่ได้นะตอนนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ ของผมเป็นวันคูณ2ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ย ในส่วนของการถอนนะครับ มันมีเวลาเปลี่ยนการถอนใหม่นะเดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน การถอนก็คือมันปรับใหม่นะครับ มันจะถอนได้เฉพาะ 3 PM ถึง 5 PM ก็คือตั้งแต่บ่าย3ถึง5โมงเย็นนะครับ ถึงจะถอนได้นะ มันจะมีเวลาถอนแค่2ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมลองถอนไปละ อันนี้คะแนนผมมีแค่ 30,000นะครับ ไม่ถึง 50,000 ก็เลยถอน ลองถอน 3 บาทไปก่อน จริงๆผมลองถอนเมื่อวานแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาของมัน มันก็เลยไม่ได้ถอนนะครับ ในส่วนของการถอนเงินแบบเติมเงินมือถือ อันนี้ผมก็ถอน 10 บาทเนี่ยก็ยังได้ปกตินะครับ แต่ในส่วนของเบอร์ True เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหม แต่ว่าผมเป็น AIS นะครับได้นะ AIS แล้วก็ DTAC เนี่ยก็คือยังเติมได้ปกติ แต่ว่าของ True เนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับ ถ้าใครที่ลองเติมมือถือได้เนี่ยก็ ฝากมา คอมเมนต์ด้วยครับว่าได้ไหมของ True นะครับ ส่วนเติมเนี่ย ถอนเข้า Wallet อันนี้ผมเพิ่งถอนไปนะครับ4ชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ช่วงเวลานะครับบ่าย3ถึง5โมงเย็นนะครับวันนี้ผมถอนไป บ่าย3นี่ครับบ่าย3 22นาทีนะครับ อันนี้ใช้เวลาไม่เกิน48ชั่วโมงนะโดยปกตินะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะได้ไหม เพราะว่าตั้งแต่เคยถอนมาครับแต่มันผิดพลาดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ประมาณ4เดือนที่แล้วนะครับ ถอนแล้วมันเงินมันไม่ได้นะมาขึ้นผิดพลาดตลอดเลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ145วันที่แล้วนะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย ตั้งแต่29มิถุนายนที่ผมถอนไปนะครับ ก็คือมัน เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็5เดือนแล้วนะ เราก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การเคลมนะครับมันจะมีชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ ตัวเนี้ย จะถอนแบบ ทุก40นาทีนะครับ ก็รับ ไปเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคนที่สมัครก่อนหน้านี้เนี่ย ขั้นต่ำจะได้300นะครับ ถ้าวันคูณ2ก็จะได้เป็น600แต่ว่าคนอื่นเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะสุ่ม อาจจะ50ถึง200 300ประมาณนี้นะครับ แต่คนที่เล่นก่อนหน้านั้นน่ะ คนที่เล่นเดิมๆนะครับมันจะได้ทีละ300ตายตัวเลยนะ ของผมก็ ID ที่ผมสมัครเนี่ยก็ 420,000 นะครับ ID ที่ 427,771 นะครับ ก็คือของผมนะ มันจะมีบอกเนี่ยโค้ดนะครับเนี่ย ก็คือ ID ที่เราสมัครนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยอัปเดตมาใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่านข่าวได้วันละ 50 ครั้งนะ แล้วก็ดูวิดีโอได้ 50 ครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เคลมได้ปกติ ก็ประมาณนี้เลยผมลืมบอกไปตรงนี้นะครับเนี่ยเวลา ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ 40 นาทีนะครับถอนเงินเชิญเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมลองถอนมาอีกรอบนึง อันนี้ผมมันถึงละ จริงๆผมก็กดถอนไปตั้งนานแล้วนะ อยู่ระหว่างตรวจสอบเนี่ยก็อยู่ระหว่างตรวจสอบตั้งแต่4 เดือนที่แล้วนะ ก็คือถอนไปรอบนึงแล้ว อันนี้รอบใหม่นะ แต่มันยังไม่ได้นะครับก็รอดูอีกทีนึง ว่าถ้าถอนเข้า wallet เนี่ย พวกนี้มันจะได้เหมือนเดิมไหม แต่ถ้าถอนเงินแบบเติมเงินเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ของ True เนี่ยผมแค่ไม่แน่ใจแค่นั้นเอง ผมเติม One-2-Call นะครับ มันยังได้อยู่ เพราะว่าเห็นในกลุ่มก็บอกว่าเติม One-2-Call แล้วก็ dtac ได้นะครับ แต่ว่าเติมเฉพาะ 10 บาทนะ ราคาอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเติมนะครับ แต่ว่ามาลอง True Move ก่อน ไอ้ True Wallet ก่อน ถ้า True Wallet ได้ก็คือน่าจะได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เราติดตามอีกทีนึง อันนี้เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันที่ 17 ตุลานะครับ ที่เขาอัปเดตระบบของแอปนะ นี่ครับของเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะได้ของเพื่อนๆอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยครับเขาสุ่มเขาจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ได้ 132 นะที่เป็นทุกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เป็น 40 นาทีเนี่ยเขาได้มันสุ่มประมาณนี้นะครับ มันได้ไม่เหมือนของผมมันจะได้ทีละใต้ตัวนะครับ ก็คือ 300 นะครับคะแนนทีละ 300 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย 300 300 600 ถ้าเป็นคูณ 2 นะ อันนี้จากเพื่อนนะครับ คือผมก็ไม่ได้เล่นมานานมากเลย ก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะมาเช็คอินทุกชั่วโมงนะครับ ก็มันยังจ่ายอยู่แหละ ก็เลยเล่นไปเรื่อยๆก่อน อย่างน้อยก็เติมมือถือได้นะ ก็คือมันเคลมมันหาคะแนนค่อนข้างได้ง่ายนะครับ เรารับทุกชั่วโมงไปเนี่ยก็ได้ค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าถอน 10 บาทเนี่ย ถ้าเติมมือถือก็ 39,000 นะครับ 39,000 คะแนนนะ ก็น่าจะใช้เวลาครึ่งเดือนอยู่มั้งเนี่ย ผมเล่นปกติเนี่ยจะได้ถ้าวันปกตินะ ถ้าผมอ่านทั้งหมดเนี่ยจะได้วันละ 5,000 กว่าคะแนนนะครับ ก็อาทิตย์กว่าๆนะ แล้วก็เรารับทุกชั่วโมงไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็วันไหนที่คูณ2เราจะได้ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะได้เยอะกว่าแต่ก่อนนะ เพราะว่า เคลมแค่ 40 นาที แต่ก่อนนี้เป็น 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเคลมเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเอาทั้งวันก็คือ 24 ชั่วโมงจะได้ 36 ครั้งนะครับ แต่เราไม่ถึงหรอก เราจะได้ประมาณ 20 กว่าครั้งนะครับ แต่ก่อนที่เคลมทุกชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ประมาณ 15-16 ครั้งนะ ที่เคลมได้ตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราเคลมไม่เลิกก็ได้ 20 กว่าครั้งอยู่นะ ก็น่าจะได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ รอเงินเข้าก่อนหรือไม่ได้ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ